สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกๆคน จากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตะลอนทัวร์เจ้าเก่าคนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมัน มาเติมน้ำมัน ตอนดึกๆ สักหน่อย หลังจากเลิกงาน พอดีผมเห็นขนมเลย์รสชาติใหม่ เห็นมันออกมาใหม่ก็เลยเข้าไปในเซเว่น ก็เลยเซเว่นในปั๊มน้ำมันก็เลยลองซื้อมากินดู รสชาติก็ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะลองให้ดู ขนมเลย์รุ่นใหม่ เอ้ย รสชาติใหม่ ลองกินดูแล้วรสชาติใช้ได้เลย เลย์กลิ่นปูยักษ์ผัดซอส XO แล้วก็อันนี้เลย์กลิ่นเอ็กซ์ตร้าบาร์บีคิว อันนี้ก็เลย์กลิ่นรสชีสเบอร์เกอร์ เลย์รสชาติใหม่ อันนี้ก็เป็นเลย์รสลาบแซ่บนัว อันนี้ก็เป็นเลย์รสกุ้งคั่วพริกเกลือ นี่เห็นมันออกมาใหม่ สามสี่ห้ารสชาตินี่แหละ เลยลองซื้อมากินดู เพราะว่าผมชอบกินเลย์อยู่แล้ว ชอบกินมันฝรั่งเลย์อยู่แล้ว เพราะซื้อกินประจำเวลาเข้าเซเว่น เวลาเข้าตามปั๊มน้ำมันอะไรต่างๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน จอดรถอยู่หน้าห้องน้ำ พอดีมาเติมน้ำมันแล้วก็ไปซื้อของในเซเว่น นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศปั๊ม ปตท. ปั๊ม ปตท. แห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการครับ บรรยากาศยามดึกๆ พอดีน้ำมันมันหมดก็เลยมาเติมน้ำมัน พอดีเห็นเลย์รสชาติใหม่ก็เลยลองซื้อมากินดู ช่วงนี้ไวรัสโควิดมันระบาดอย่างหนัก จะไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวไม่ได้ ส่วนมากผมก็ทำแต่งานช่วงนี้ ทำแต่งานวันละ 12 ชั่วโมง รวมโอทีด้วย หลังจากเลิกงานก็มาหัดบินโดรนต่ออีก เลยไม่มีเวลาไปไหนเลย ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดี ก็เลยคิดได้ว่า ลองทำคลิปกินขนมเลย์ดีกว่า ขนมเลย์ออกมาใหม่ ก็เลยลองกินดู ซื้อมากินดู เลย์รสชาติใหม่ เดี๋ยวเราลองกินดูเลยครับ รสชาติจะเป็นยังไง ลองกินรสกุ้งคั่วพริกเกลือดูก่อน ภาพมันกลับด้าน เพราะว่าถ่ายจากกล้องหน้า เลย์รสกุ้งคั่วพริกเกลือ เดี๋ยวลองกินดูรสชาติจะเป็นยังไง รสชาติจะแซ่บหรือเปล่า มารีวิวขนมเลย์ในปั๊มน้ำมัน รสชาติใช้ได้อยู่ แต่มันจะเผ็ดหน่อยหนึ่ง ใช้ได้ ใช้ได้ รสชาติแซ่บ ต่อไปก็กินอันนี้ดีกว่า เลย์รสชาติกลิ่นปู กลิ่นปูยักษ์ผัดซอส XO เดี๋ยวลองกินดู จะเป็นยังไง